กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่กับเกม Knight Core Universe นะก็เปิดวันนี้วันแรกนะครับผมก็ บางคนก็ยังเล่นไม่เป็น ผมก็จะมาแนะนำนะระบบต่างๆนะฮะดูครบดูจนจบเล่นเป็นแน่นอนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผมก็จะอธิบายระบบต่างๆนะฮะ เริ่มต้นเกมมาก็เลือกอาชีพที่เราต้องการนะผมนะเลือกอาชีพที่เราต้องการเลือกอาชีพอะไรก็ได้ที่เราชอบนะถ้าไม่ชอบเราก็มาที่ตั้งค่านะผมนะ มาที่ตั้งตั้งค่านะผมแล้วก็ได้แล้วก็ล็อกอ่าผูก Gmail ผูก Facebook ได้เลย ถ้าไม่ชอบก็ซิงเอาออกไปนะแล้วก็เล่นเกมใหม่นะแต่ผมก็ได้อาชีพที่ผมชอบอยู่แล้วเนาะผมก็เล่นตั้งแต่อันแรกเลยแล้วก็ได้อาชีพ อ่ามันจะมีการบั๊กเสียงเอฟเฟกต์หน่อยนะผมถ้ามีการบั๊กเสียงเอฟเฟกต์เพราะเกมมันเพิ่งเปิดเนาะ บางทีเสียงเอฟเฟกต์ก็ไม่ออกนะผมนะก็ไม่ต้องเสียเวลานะฮะก็มาเลยนะฮะ คือเล่นตอนแรกนะฮะ มันจะให้เล่นด่านในเรื่องก่อนนะพอเล่นด่านในเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแล้วก็พยายามผ่านด่านในเรื่องให้เยอะนะผมเพราะว่าเกมนี้อ่าพอผ่านในเรื่องเยอะนะฮะก็จะมีตัวละคร แจกตามด่านด้วยนะฮะ ผมจะตีให้ดูสักตาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ อ่า มันจะบอกเนาะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ยากใช้มือถือแปลแปล skill ได้ง่ายนะเนี่ย มันจะให้เราเลือกว่าตัวละครไหนลงบ้างนะผมแล้วก็ผ่านสิบเจ็ด แปด สิบเจ็ด แปดอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> คืออะไร แต่ว่ามันจะให้ลงได้อยู่นะ อันนี้ก็จะปลดล็อกเรื่อยๆก็จะลงได้ประมาณน่าจะหกตัวนะแต่อันเนี้ย อ่าอันนี้คือตัวผมนะผมแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ด่านสามกว่า ผมก็ไปจ้างนะฮะไปจ้างนักฆ่าอ่าไปจ้างนักอ่าเขาเรียกว่าตัวละครรับจ้างนะมาตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้ เวลาเราเลือกตัวละครรับจ้างเนี่ย เราเลือกดีๆว่าจะเอาสายไหนนะมันจะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะ อ่าแล้วก็ after เจ็ดขีดแปดเคลียร์ปุ๊บก็จะสามารถจ้างทหารได้อีก อันนี้เคลียร์ปุ๊บก็จะจ้างทหารได้อีกนะผม ส่วนทหารรับจ้างนี้ได้จากตรงไหนนะฮะได้จากตรงนี้นะผม เอาสักครู่นะเกมมันเพิ่งเปิดนะผม ใจเย็นๆนะผมเนาะ อ่าทหารรับจ้างจะได้จากตรงนี้ครับผม อ่านภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่ไม่ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ อาจจะอ่านว่าเล เลคลัสนะฮะเลคลัส ก็เอาตรงนี้นะครับผม อ่า อ่าถ้าเราจ้างได้ เราต้องเลือกด้วยนะว่าเราจะเอาตัวละครอะไรเนี่ย จะมีทหารรับจ้างอาชีพแบบผมนะเป็นสายเวทนะแจก debuff สายแท้ง อันนี้ก็น่าจะเป็นสาย damage มั้งนะครับผม ถ้าจำไม่ผิด ก็จิ้ม skill ดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะผมเนี่ย แล้วก็มือถือแปลได้เลยนะครับผม บางบางบางเกมต้องจิ้มแบบว่า แช่นะ อันนี้ไม่ต้องจิ้มปุ๊บมันก็จะมีให้อ่าน อ่า อันนี้ เอ ดี เอ ดี คือการตีแบบธรรมดานะ เหมือนเกม อาร์ โอ วี นะ เอ ดี คือ damage กายภาพ ถ้าเป็น เอ พี คือ damage อ่าเวทนะผมนะ อ่าแล้วก็ อ่าจ้างเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ในด่านนี้นะผม แล้วก็เลือก เวลาเราเข้าด่านเราก็เลือกใช้นะผมนะ เวลามาอยู่ในด่านปุ๊บเราก็เลือกใช้นะผม อย่าลืมจัดทีมก่อนนะฮะไม่ว่าจะตี arena ก็ต้องจัดทีมเหมือนกันนะผม อันนี้แนะนำระบบ พื้นฐานการตีด่านต่างๆนี่เราก็เลือกเลือกเลือกเอานะเนี่ยจะเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะฮะ ผมก็ใช้ตัวนี้นะผมเนี่ย ก็เลือกใส่เข้าไปนะผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ดี อัพ skill heal มันด้วยนะฮะ skill นี้มันเป็น skill ที่สามนะฮะ ตัวนี้นะตัวนี้ก็ก็แรงนะที่มันแจกมานะฮะอัพเลเวลได้อันนี้เราก็ติ๊กด้วยนะถ้าเราไม่ติ๊กมันจะไม่เข้าไปนะเนี่ยเราต้องติ๊กด้วยนะติ๊กติ๊ก อ่าแล้วก็เข้าไปต่อสู้นะฮะ แล้วมาอธิบายการระบบต่อสู้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง อ่าเกมนี้ debuff ซ้อนทับกันได้นะฮะซ้อนทับกันได้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือปิดระบบนะฮะ ปิดระบบ skill เพื่อที่ไม่ได้ไม่ต้องดู skill นะผม อ่าอันนี้ตีปุ๊บแป๊บเดียวชนะเลยวะ <laughs> ผมดันอัพอาวุธแล้วไง ต้องอัพอาวุธด้วยมันถึงจะแรงนะฮะ เดี๋ยวมาอัพ อธิบายระบบต่อนะผมนี่ เข้าไปอีกสักรอบนะฮะตะกี้มันเร็วเกินไป ผมไปตั้ง auto ไว้นะครับ อันนี้ก็ถึงบอสแล้วนะฮะนี่ บอสก็จะเป็นบอสตัวใหญ่ๆภาพสวยๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ นี่อันนี้ก็คือ auto นะผม นี่เราปิด auto ได้ครับอันนี้ปิด skill ดู skill นะครับผม อันนี้กดคูณสองนะครับผมนะ นะครับผมอันนี้ก็ใช้ skill สี่ skill นะแล้วก็ติ๊กดูได้ว่าอันนี้ buff เอ ดี อ่า buff damage กายภาพและคี คี damage นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็ดูได้เอาว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ก็แปลเอาไม่ยากนะผมแล้วก็ อ่าเวลาถ้าผม buff ใช่ไหมผม buff ปุ๊บเนี่ยอ่า พอ buff เสร็จปุ๊บเนี่ยครับผมดูได้เลยว่าเรามี buff อะไรบ้างกดตรงนี้นะผม อ่าจะได้ buff เห็นไหม เอ ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คี damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้ผมก็จะ buff ต่ออีกนะผมเนี่ย ตัวหลักของเราจะอยู่ด้านหลังนะครับสามตัว อันนี้ลูกน้องเรานะฮะอันนี้มันจะฮิวของมันเองนะ ลูกน้องเราอยู่ข้างหน้าสามตัวตัวหลักเราอยู่สามตัวนะทหารรับจ้างอยู่นี่ตัวหลักของผมอยู่ตรงนี้ทหารรับจ้างสองตัวนะ สายของผมก็จะเป็นดูดเลือดด้วยอะไรด้วยนะผมเนี่ย ก็จะดีมากแล้วก็ดู buff ซ้อนทับตรงนี้นะผมว่ามี buff อะไรบ้างตอนนี้ฮะ crit rate crit damage เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยดูได้ตรงนี้เลยนะผมนะ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ skill ยิงบอสไปนะ นี่ ตัวนี้ตัวแรงนะ <laughs> แรงอยู่นะลูกน้องเราเนี่ยถ้าอัพดีๆแรงนะผม อ่าแต่นี้ก็เป็นอ่าระบบคร่าวๆในเกมในหน้าของอ่าต่อสู้นะผมนะ เนี่ยดู debuff ต่างๆอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็ ได้กล่องของไปนะครับผมนะ อ่าตอนนี้ก็ออกไปไปดูระบบต่างๆของเกมนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆมันจะปลดล็อกมันจะปลดแบบด่านนี้ arena ด่านนี้อันนี้ด่านนี้อะไรเงี้ยผมนะ นี่ฮะ อันนี้คือระบบอ่า battle เนาะ อันนี้เป็น challenge นะฮะ challenge ก็จะมี น่าจะเข้าได้วันละครั้งนะเนี่ยนะครับผม แต่ผมไม่ทราบว่าเกมนี้มันรีตอนไหนนะ เออมันเข้าได้วันละครั้งนะ ก็เข้าไปตีเอาของนะผมต่างๆหิน stone อ่า อี เอ็กซ์ พี คลอน อันนี้ก็เป็น stone นะฮะ ก็เข้าไปได้นะฮะ เข้าไปดูเอานะว่า เออ อันนี้ผมตีชั้นแรกชั้นสองแล้วชั้นสามผมไม่ไหวนะ มันก็จะได้ทั้งของได้ทั้งเหรียญทั้งทั้ง อี เอ็กซ์ พี นะผมนะ เออ อ๋ออย่าลืมรับของด้วยนะ นี่อย่าลืมเคลมตรงนี้ด้วยนะ รับของไปก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ได้ของนะฮะผม แล้วอันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่าตี น่าจะหาหินนะ อ่าแล้วก็เลือกตีเอานะผมนะ อันนี้ก็ เข้าไปตีได้อีกเป็นอีเวนต์นะฮะ อันนี้ถ้าชั้นแรกผมเล่นแล้วก็ได้อันนี้ไปเปิดกระชานะฮะ ชั้นแรกจะไม่ยากเอาอันนี้ไปเปิดกระชาเป็นอุปกรณ์แล้วเอามาอัพนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ไหวชั้นสองผมเพิ่งเล่นนะผมแล้วก็ อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะฮะ อันนี้คือ challenge พี วี พี นะฮะมาดูระบบ พี วี พี ระบบ พี วี พี ต้องอ่าถ้าเราเข้าไปตีเลยจะมีตัวละครเราตัวเดียวนะครับผม คือต้องตั้งด้วยนะ ระบบ พี วี พี ต้องตั้งทีมตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมครับว่าตั้งทีม Battle ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไป arena ตีเลยนะผม มันจะมีตัวเดียวนะผม ก็ต้องเข้าตรงนี้ก่อนนะทีมอ่า for battle ตรงนี้นะผมนะ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ตั้งทีมว่าจะเอาอะไรนะฮะ เรามีตัวผู้ช่วยนะตัวหลักเราอีกสามตัวนะฮะ แล้วกด save ไปนะผมนะ แล้วมีการตั้งค่า skill ตรงนี้ด้วยนะผมนะ ตั้งค่า skill ว่าจะเอายังไงยังไงใช้ skill ไหนก่อนนะฮะ ต้องเข้าไปดูเอานะครับผม อันนี้เป็นระบบ พี วี พี แล้วเราค่อยเข้าไปตี arena นะฮะ อย่าลืม arena ตั้งตรงนี้นะผมนะ ดูคลิปนี้ก็อธิบายไปจะได้เล่นเป็นเลยเนาะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็น ส่วน Pick Up Group นี่ยังไม่เปิด อ่า ถ้าผมเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วย Pick Up Group นี่ผมผมว่าคือจะเป็นคนที่ พาทีมไปล่าบอสเนี่ย อ่าเลเวล ไอ ดี หลักเราต้องเลเวลสิบห้านะฮะ จะพาทีมไปล่าบอสได้ อ่า ได้นะฮะ ผมว่านะ Pick Up Group นะ อ่า ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็น เป็นการไปล่าบอสอะไรเงี้ย ถ้าไม่เป็น อ่า ไม่ไปแบบ co-op น่าจะไปเป็นของเราแหละอะไรเงี้ยเนาะ อ่า แล้วระบบ อ่า กิลนะฮะ กิลก็เข้าได้นะ สมัครกิลได้นะ แล้วก็ อ่า ระบบ hall hall ตรงนี้นะฮะ ระบบตรงนี้ เป็นระบบอัปเกรดตัวละครด้วยนะฮะผม ของตัวหลักเรานะ สามตัวหลักนี้นะครับผม อันนี้ตัวหลักผม อันนี้ก็อัพได้นะผมเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ก็อัพได้นะ ชื่อว่าเป็นทหารรับจ้างนะผมนะ อันนี้เป็นตัวหลักของผม อ่า ตอนนี้อธิบายระบบ อ่า มันจะมีการตีบวกเห็นไหมที่ผมตีบวกเป็นส้ม อ่า ฟ้า ส้มนะฮะ เสื้อเกราะอันไหนยังไม่มียังไม่ปลดล็อกก็ยังไม่มี มันจะมี auto ด้วยนะ แต่เราไม่ต้องกด auto ก็ได้ถ้าเราไม่ชอบเนาะ ส่วนตอนแรกใครเล่น อ่า สายผมมันจะเป็นคาถาใช่ไหม แต่เราสามารถ เปลี่ยนเป็นดาบได้จากตรงนี้ครับผมเนี่ย แฟชั่น เปลี่ยน position ตรงนี้ได้ผมเนี่ย ก็เลือกเอาจะเอาดาบ โชว์ดาบแบบนี้ หรือว่าจะทำเป็นโล่อย่างเงี้ย มันจะมี อ่า แจกเรื่อยๆนะ position เนี้ย แต่ผมใช้ดาบนะผมเนี่ย แล้วก็เลือกเอานะฮะแล้วกด save ไปนะฮะ อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นแฟชั่นนะผม แฟชั่นตอนนี้ยังไม่เปิดนะผม แฟชั่นคือถอดหมวกนะฮะใส่หมวกหรือถอดหมวกนะผมผมเลือกถอดหมวกอันนี้โชว์ blade นะโชว์ดาบนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่ากดตรงนี้ด้วยนะครับกดตรงนี้กดตรงนี้จะเป็นการอัพ skill นะฮะ นี่ อัพ skill อะไรที่เราอยากอัพนะฮะดูว่า skill ที่เราใช้ skill บ่อยๆคือ skill ไหนนะฮะ ผมชอบ skill นี้เพราะมันตีหมู่นะฮะ นี่ อ่า อ่า skill นี้ skill นี้ตีหมู่ถ้ามีอันนี้อ่าเดี๋ยวอันนี้จะไปไล่หาเอานะมันจะมีตามด่านนะอ่า แล้วก็ confirm ไป อันนี้อัพให้ดูนะผมอ่า เสร็จปุ๊บถ้าเราจะเปลี่ยนอ่าดาบทำยังไง อ่า ถ้าเราจะเปลี่ยนดาบกดตรงนี้นะฮะ อ่ามันก็จะมี remove ออกนะฮะ enchant นะฮะ อ่าอุ้ย <laughs> ผมไป enchant ทำไมวะเนี่ยนะฮะ power นะฮะ power up จะอัพแบบไหนนะฮะ แต่ผมอัพสุดแล้วไงเนี่ย ผมอัพสุดแล้วนะฮะ ก็สามารถถอดดาบถอดอะไรได้นะเนี่ยผมจะถอดให้ดูตรงนี้นะผมเนี่ย เราจะรีมูฟออกเพราะผมใช้อันนี้อยู่ใช่ไหมผมไม่ได้ใช้อันนี้ ขอบดูนะชุดเกราะอุปกรณ์ทุกอย่างจะมีขอบเขียวเอ้ยขอบขอบขาวขอบเขียวขอบฟ้าเนาะ ถ้าผมจะเอาอันนี้ออกนะเนี่ยที่ผมใส่อยู่ เอ็ม ทู Game in อยู่เนาะ ก็รีมูฟออกนะผม มันก็จะถอดออกเห็นไหมเกราะมันจะไม่มีนะฮะตอนนี้เราจะใส่แล้วก็ เลือกอันนี้นะฮะแล้วก็กดตรงนี้ เกราะมันจะกลับเข้ามาแล้วเห็นไหมครับผม ไม่ยากเนาะ ตรงนี้แล้วก็ status นะฮะก็เราดูเอาว่า status มันจะมีบอกหมดเลยนะจิ้มตรงนี้นะฮะกดจิ้มตรงนี้ดู มันจะเขียนบอกเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมว่ามันคืออะไร เอ ดี and crit rate นะผมเนี่ย damage กายภาพกับ crit rate นะเพิ่มไปอันนี้อะไรนะฮะ เป็น damage อ่า crit damage กับอ่า เอ พี ค่าอ่าเขาเรียกว่า อ่าเหมือนอ่าเหมือน อาร์ วี อ่ะเป็นโจมโจมตีเวทนะผมอันนี้นะ ส่วนอันนี้ กดดูเอาเป็น เอช พี เห็นไหมครับมันจะเป็นบอกว่า เอช พี แปลภาษาอังกฤษได้ แต่ไม้นี่ผมไม่ได้แปลภาษาอังกฤษต้องขออภัยด้วยเพราะผมเพิ่งเล่นนะ มันเป็นเกี่ยวอะไรกับ hit rate นี่แหละผม effect hit rate หรืออะไรสักอย่างนะผมก็ใครมีมือถือเอามาแปลเอานะฮะ อันนี้มันก็เขียนว่า speed นะ action ในการหลบเนาะ อันนี้ก็คือ อ่าอัตราการบล็อก อะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยไม่ได้แปลให้นะเพราะว่าผมอ่าไม่แนะนำเฉยๆว่าเออจะได้เล่นทีเดียวจบเป็นก็ ผมก็ไม่ได้แปลเนาะก็มาอัพได้ครับผมว่าขาดอะไรส่วนผมเนี่ยผมเป็นสาย เอ พี ผมก็จะอัพ เอ พี เยอะๆหน่อยหน่อยนะผม เวลาโจมตีเวทจะได้แรงๆนะครับผมใครเป็นสายไหนก็ไม่อัพสายนั้นนะครับผมนะ คร่าวๆนะผมนี่อัพได้ เอามือถือมาแปลภาษาอังกฤษเอาเนาะ ส่วนใครเป็นสายอะไรเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าเนี่ยผมเป็นสายดำอ่า dark dark magic นะเป็นสายเวทธาตุมืดนะใครเป็นสายธนูสายกายภาพขายสายพอร์ตมันจะเป็นแบบ เอ่อคนละแบบนะตาอักษรจะคนละแบบนะฮะ อันนี้ก็เป็นระบบคร่าวๆนะอันนี้คัมภีร์ คัมภีร์จะได้มาอย่างเงี้ยให้อัพเลยนะครับผม เอ่อ เราจะอัพอันไหนเราขาดอะไรนี่ เอ พี ผมก็ใช้ เอ พี นะผมก็ต้องใช้คัมภีร์เศษเนี่ยหามาให้ได้สามสิบแล้วก็ต้องอัพนะเนี่ยอย่างอันเนี้ย cri damage ผมมีสิบห้าก็รับไปนะอัพไป อ่าอันนี้เป็นระบบอัพคร่าวๆนะของตัวละครตัวหลัก แล้วตอนนี้มาดูตัวละครลูกน้องเรานะ ต้องอัพตรงคำว่าฮีโร่นะตรงนี้นะฮะ อ่าฮีโร่ก็จะอัพได้แบบ fast เลยไหม อ่า ตอนนี้เลเวลผมเท่าไหร่ก็ fast ไปเลยนะ มันจะอัพอ่าเลเวลสิบสามมันก็จะพาไปสิบสามเลยนะฮะ เราใช้ตัวไหนเราอัพตัวนั้นเราไม่ใช้ตัวไหนไม่ต้องอัพนะผม ตัวละครมันจะแจกตามด่านเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมีแจกเรื่อยๆ นี่พวกเนี้ยนะฮะ อันนี้ได้ตัวใครมาแล้ว ถ้าจะถ้าอยากได้ตัวนี้ก็ summon นะฮะก็ดูเอาว่า skill มีอะไรนะฮะกดจิ้มดูนะฮะ อันนี้โจมตีแรงมาก สี่ร้อยยี่สิบนะ damage นะผม เลือกเอานะดูดีๆ ก็อยากได้ก็ summon ไปเลยนะผมแล้วก็ ระบบฮีโร่ไม่มีอะไรแล้วนะแต่ว่าฮีโร่สามารถเปิดตัวซ้ำได้เนี่ยฮีโร่สามารถอัพได้นะฮะ เห็นไหมอัพดาวได้ถ้าเปิดตัวซ้ำมาจะเป็นกลมๆเหรียญแบบนี้นะ ไปเปิดในตู้ Summoner War เอ้ย summon นะ แล้วอัพ skill ได้ด้วยนะ ผมแนะนำให้อัพตัวชีว่า skill นี้นะครับผม skill นี้มันจะช่วย heal นี่ skill สามนะฮะ จะ heal หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมบวกอัพเลเวลสามถ้ามีถ้ามีคัมภีร์นะ คัมภีร์หาจากไหนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวอธิบายระบบก่อนนะฮะ อ่าแล้วตัวตัวละครจะเปิดจากไหนเปิดจากอ่า อาชีพอะไรวะอาเชมี่เหรอนะ อาเคมี่นะอะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะฮะ เพราะเอ็นว่าเราไม่ได้เกิดมาเป็นชาวภาษาอังกฤษนะแต่พอ ถูๆไถๆได้นะฮะอันนี้สามารถใช้เพชรสีฟ้าที่แจกสะสมไว้ไปซื้อไปซื้ออันนี้มาเปิดได้นะเปิดต้องดูด้วยว่าเราเล่นธาตุอะไรต้องการอ่าของ Guardian ก็อันนี้นะผม ต้องการ Paladin ก็อันนี้นะฮะ นะฮะ Magic Arsenal ก็อันนี้นะผม ของผมเป็น Magic เอ่อ Dark Magic นะนี่ของผมเป็น Dark Magic ผมก็ต้องเปิดตู้นี้นะฮะดูตาสัญลักษณ์ตรงนี้ว่าเราเป็นธาตุอะไรเอ้ยเราเป็นอ่าสายอาชีพอะไรอันนี้เป็นธนู Hunter นะฮะผม เอ่อ อันนี้ Blade นะฮะ อันนี้ก็ ตามนี้นะผม นี่ fighter อะไรก็ตามเนี่ยสัญลักษณ์นะใครเป็น heal ใครเล่นสายไหนก็ ต้องเปิดตามนี้เลยส่วนอ่า normal อันนี้คือเปิดกาชาตัวละครตอนนี้เพชรฟ้าไม่สามารถแลกสีชมพูได้จะเปิดได้ต่อเมื่อเติมเงินอย่างเดียวนะฮะนี่ นี่พอได้มาพอได้ตัวละครใหม่ๆมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะถ้าได้ตัวซ้ำก็คงไปอัพไปอัพตรงฮีโร่ที่ผมบอกตะกี้นะผมนะ เนี่ย ถ้าเปิดได้ตัวซ้ำก็อัพดาวตรงนี้ได้ครับผมเห็นไหม ถ้าซ้ำสองอันก็มาอัพเกรดดาวตรงนี้นะผมดาวก็จะขึ้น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 ความสามารถก็จะเยอะขึ้น buff อะไรก็มีบอกหมดเลยนะผมนะ ก็ไล่หาไล่ดูเอานะผมนะ status ฮะ แล้วมาถึงระบบอ่า ไปหาคัมภีร์หาของหาอะไรยังไงนะครับผม หาระบบหาของหาคัมภีร์ ก็ไปที่คำว่า battle นะครับผม อ่าตอนนี้เห็นข้างล่างไหมครับผม เห็นข้างล่างไหมอันนี้ main quest คือ quest หลักนะผมนะ อันนี้คือ ชั้นชั้นแรกมันจะเป็นพวกของเนี่ยต้องดูเลเวลเข้าได้เลเวลเข้าได้สิบ อ่าเลเวลหลักสิบปุ๊บเข้าได้เลเวลหลักสามสิบห้าเข้าได้อันนี้มันจะให้เล่นครั้งอ่าวันละครั้งนะ นี่ตอนตอนนี้ห้าทุ่มกว่าก็ยังไม่รีนะไม่รู้ว่ารีเกมตอนไหนนะ อ่าตอนนี้ก็เข้าได้ครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นพวกของดีอ่า จะเป็นของเศษของเกี่ยวพวก paladin นะ อันนี้จะเป็นเศษของพวก พวกเวทอย่างผมเนี่ยเนี่ยจะเป็นพวกเวทพวกอะไรอย่างเงี้ยผมนะ ใครเล่นสายไหนก็ไปฟาร์มของสายนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นอของสาย อะไรสักอย่างนะครับผม เกี่ยวกับเวทอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ไม่รู้มีเป็นรายวันไหมนะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น collection stone คือหินตัวนี้มีความสำคัญมากถ้าเลเวลสิบห้าเราเข้าได้ เอาไว้แลกของแลกอะไรได้นะหิน stone ตรงนี้นะแล้วก็ silver อันนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับผม กับตั๋วอันนี้ต้องเลเวลยี่สิบถึงจะถึงจะเข้าได้นะฮะ เนี่ยตั๋วนี้ไว้ไปแลกอาวุธได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ที่ผมบอกไปถ้าเลเวลยี่สิบห้ามาสามารถหาคัมภีร์ตรงนี้ได้นะฮะแต่มีวันวันจำกัดอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น money นะฮะก็จะหาพวกโกพวกอันนี้นะผม diamond cash นะฮะ ต้องเลเวลถึงนะอันนี้เลเวลสามสิบก็จะไปหาอันนี้ก็คือ ผมเพิ่งเล่นผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะแต่ว่าเวลาจะหาก็มาหาตรงนี้ ส่วนเวอร์อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะ จะเป็นเหมือนด่านบอสต่างๆนะฮะ ยังไม่เปิด story ก็เล่นตาม story ได้เลยเลเวลสิบเปิดแล้วก็เล่นได้เลยนะเนี่ยเข้าไปได้เลยอันนี้ก็เข้าได้เลยนะฮะ มันจะมี story ให้เล่นด้วยนะเก็บของนะอันไหนเล่นได้มันก็จะให้เล่นอย่างเงี้ย เล่นได้แล้วก็เล่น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 ไปนะผมนะ นะคร่าวๆอันนี้ก็เข้าได้นะจะเป็นการเข้า ตัวละครเราเข้าเข้าด่านในเรื่องได้นะเนี่ย เป็นด่าน story นะ Accept เข้าไปได้ จะมี อี เอ็กซ์ พี ได้ จะมี Cat พี ที นี่คืออะไรก็เดี๋ยวเล่นไปสักระยะเราจะรู้เอง ส่วนเพชรอันนี้สีฟ้านะฮะสามารถ craft เก็บสะสมได้เยอะๆนะฮะเอาไปซื้อตรงไหนนะฮะ เอามาซื้อตรงคำว่ามอนะฮะมอมันตรงนี้ มอ ส่วนมอนี้แลกตรงนี้ครับผมนี่ นี่ เพชรสีฟ้าต้องเก็บให้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่าแลกกาชาคูณสิบเซตอันนี้นะผม อ่าเพื่อที่จะไปเปิด กาชาหาอุปกรณ์นะผมนะ อันนี้ก็เป็นแพ็คที่ว่าใช้อ่าแต้มอันนี้แลกนะผมนะ อันนี้ก็ต้องเป็นแพ็คเติมเงินที่ว่าไปซื้อตั๋วอ่าเปิดกาชานะผมนะ เนี่ยซื้อม้า สองพันห้าร้อย ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้นะผม แล้วก็ซื้อใบไปเปิดกาชาด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเติมคัมภีร์ต่างๆนะผมนะ นี่ฮะเติมแพ็คต่างๆนะผม แพงมาก ใครไม่เติมก็เล่นสายฟรีไปนะผม อ่าส่วนนี้ครับผมบล็อกคือกล่องกล่องของเราทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะครับผม อ่ามีอะไรอยู่นี้สามารถขายได้ นะอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้ที่ไปฟาร์มมาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่พวกสีขาวทั้งหลายแหละขายได้ สีขาวสีเขียวสีม่วงสีส้มสีอะไรกันเงี้ยนะผมนะ อันนี้ก็เป็น item ต่างๆที่เราไม่ใช้ก็สามารถย่อยขายได้นะนี่ sell ตรงนี้ นี่ก็เลือกได้อ๋ออะไรเงี้ยหาได้หมดนะครับผม คร่าวๆภาษาอังกฤษนะครับผม ไม่ได้ยากนะฮะไม่เหมือนภาษา ไม่เหมือนภาษาญี่ปุ่นนะฮะจะยากกว่านี้อีก เกมค้างนะผมนะ เนี่ยมันมีคนเข้าเยอะนะฮะ เกมยังมีอ่ายังมีบั๊กอยู่นะผมโอ้เสียดายกำลังอัดคลิปอยู่เลยนะฮะ อ่า เกมค้างนะขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวมา โหลดใหม่ก่อนนะฮะตอนนี้มันค้าง ขออภัยโหลดใหม่สักนิดนึงนะครับผม มันยังแต่เล่นในมือถือผมไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าแต่ว่าเล่นในอาริอ่าใน BlueStacks มันออกจากบั๊กๆหน่อยนะผมนะ อ่าเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะฮะ ระบบคร่าวๆแบบนี้เลยเนี่ยก็พยายามเล่นด่านในเรื่องไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้แบบปลดล็อกทหารรับจ้างเยอะๆนะฮะแล้วก็พยายามอัพของเยอะๆนะผม ขออภัยด้วยนะมันมันค้างอะเนาะ ช่วงนี้เกมมันมีปัญหาอยู่นะ มันจะบั๊กบั๊กยังไงไม่รู้นะบางทีก็ไม่มีเสียงนะฮะ <laughs> บางทีไม่มีเสียงต่อสู้ด้วยนะผมนะ อ่าตอนนี้ผมก็อธิบายระบบไปเยอะแล้วเนาะ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆเองนะผมนะ อ่า แต่นี้ แพ็คนี้ก็น่าซื้อนะยี่สิบเก้าบาทนะฮะ ได้อ่ากิวก็ใครสมัครกิวหรือสร้างกิวได้เลยตรงนี้นะผมนะ ก็เหลือตรงไหน อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม โพสก็โพสประกาศ shop ก็เป็น shop ที่ไปซื้อของนะผมเนี่ย shop ของกิวมีอะไรให้ซื้อนะใช้แต้มไหนซื้อ อ่ากิวใช้อะไรนะฮะ นี่มีห้าอันซื้อคัมภีร์นี่คุ้มมากนะ ใครอยู่กิวมีกิวนี่มีประโยชน์ใช้แต้มนี้ฮีโร่มีแต้มนี้ซื้อได้อะไรเงี้ยเนาะ ก็มาแลกใช้กันได้นะ shop มีประโยชน์นะฮะ มองเป็นร้านค้า casting นี่คือการย่อยนะฮะ ย่อยอุปกรณ์ต่างๆให้เป็นดาวนะฮะอันไหนไม่ใช้นะฮะ stone ไหนไม่ใช้เนี่ยเขียวฟ้าส้มม่วงทองนะฮะ ไม่ใช้อันไหนมีเยอะๆก็มาย่อยเป็นดาวได้ดาวนี้ไว้อัปเกรดอุปกรณ์นะฮะ อัปเกรดอุปกรณ์ในอ่าอันนี้นะในในฮอของเรานะฮะ อุปกรณ์ตัวหลักของเรา เนี่ยเวลาเราจะอัพดาบตรงนี้ขอบฟ้าให้เป็นขอบ ม่วงเยอะๆแล้วก็ตี power นะฮะ นี่ อันนี้ของเราที่ใส่อยู่มันจะมีคำว่า mtogame อยู่เห็นไหมชื่อเราอยู่ เราก็อยากตีแล้วก็ตี power ไปนะผม บวก power ใช้ดาวมีดาวอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่า confirm ใช้ดาว หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับเงินสองร้อยจะตีแบบเร็วเลยไหมตีแบบเร็วเลยก็ แบบสุดเลยอ่ะ เออสุดเลยก็เป็นแบบนี้เลยแล้วก็ จะตีทีละครั้งก็ได้นะถ้ากลัวเปลืองดาวแล้วก็ อัปเกรดดาวได้ด้วยนะป้าบเข้าไปนะ มันจะเป็นปุ๊บอัปเกรดไปก็จะเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นสีส้มนะสีส้ม จะอัพต่อไหมก็แล้วแต่เราอะไรเงี้ยดูเอานะว่าอุปกรณ์ไหนสำคัญอะไรเงี้ย นี่พออัพแล้วจะเป็นส้มส้มอย่างนี้เห็นไหมสามดาวสามดาว อันนี้ก็อัพ max แล้วนะจะข้อหาอุปกรณ์เรื่อยๆนะ อุปกรณ์ก็หาจากตามด่านที่ผมบอกไปในด่านในเรื่องนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ มาถึงก็แจกของตรงนี้เลยนะก็รับไปนะฮะ mission อย่าลืม mission รับของด้วย mission newbie รับของให้หมดนะฮะ mission ก็เราไปผ่านตรงไหนมาแล้วก็กดรับเลย call all นะฮะ อันนี้ก็ เคลมนะฮะรับทีละอัน ตรงนี้มันจะช้าหน่อยนะรับทีละอันเนี่ย นะผมรับทีละอันรับทีละอัน รับทีละอันนะครับผม รับให้หมดนะครับผม เครื่องหมายตกใจเอาให้หมดเลยนะมันจะซ่อนๆอยู่ เดี๋ยวเล่นสักระยะเราจะรู้ว่าของเนี่ยใช้ใช้ไหนบ้างเนาะผมก็เพิ่งเล่นวันแรกนะแล้วก็ stream ตั้งแต่วันแรกนะ เนี่ย newbie newbie ก็รับของนะฮะ ก็รับเลยแล้วผ่านตรงไหนไปบ้างก็เคลมรับไปเลยนะฮะมันแจกเยอะอยู่นะฮะ แล้วอย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ก็รับได้นะ ก็ไปเรื่อยๆนะมีหลายมีหลายอัน ตรงไหนเรายังไม่รับ เป็นจุดแดงๆอยู่แล้วก็สังเกตดูเอานะเอออันนี้ยังไม่ได้รับ อ่าโอเครับแล้ว อ่าแต่นี้ผมจะ อ่า พัทโทนะฮะพัทโทก็คือนี่ฮะรับของด้วยนะฮะ อืม อันนี้คือ การส่งตัวละครไปสำรวจนะฮะเราจะส่งใครไปบ้างนะฮะนี่ ผมผมส่งตัวนี้ไป ผมส่งตัวนี้ไป อันนี้จะส่งใครไปแล้วก็ส่งสามคนเลยถ้ามีนะฮะ มันจะไปหาของให้นะเหมือนเกม Skylander นะครับผม อ่าก็สตาร์ทนะฮะไปหาของมานะฮะ นี่อย่าลืมด้วยนะระบบตรงนี้นะฮะ ใครดูไม่เข้าใจดูย้อนซ้ำนะฮะก็จะเป็นระบบ อ่านว่าอะไรไม่รู้แพทแพทโลนะฮะแพทโลนะฮะ อันนี้บอร์ดบอร์ดนะฮะบอร์ดก็ไม่มีอะไรนะผมนะ ตอนนี้ไม่มียังไม่มี quest อะไรนะครับผม อ่าแต่นี้ก็เป็นระบบคร่าวๆทั้งหมดของเกมนี้นะครับผมไม่ได้ยากอะไรเลยนะภาษาอังกฤษก็เล่นง่ายส่วนผมจะมาเล่นด่านในเรื่องให้ดูต่อนะผมนะ ว่าภาพกราฟิกความสวยงาม เป็นแบบไหนนะครับผมนะ นี่ เดี๋ยวผมจะไม่อ่า ไม่ข้าม skill นะฮะ บางทีเข้าเกมมันจะไม่มีเสียงด้วยบางทีมันยัง bug ๆอยู่เนาะ เกมแบบ ปาตีกันออก skill อะไรอย่างเงี้ยนะผมนะ อ่า battle นะฮะ ถ้าเราอัพตัวละครอัพของดีๆอ่ะมันสู้ไหวอยู่นะแต่ถ้าเราไม่ได้อัพเลยอ่ะอัพดงอัพดาบเลยมันสู้ไม่ไหวนะผม อ่าผมจะไม่ auto นะ อ่า อ่าอันนี้เป็นตัวหมู่ใช่ไหมผมจะตีทีละตัวนะผม เนี่ย เราเลือกได้นะจะตีตัวไหนนะกดล็อกเป้าหมายได้นะผมเนี่ย นี่ ธนูเนี่ย เนี่ยผม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นลดอัตราโดน damage ของทีมฝั่งเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่กดคูณสองนะฮะ ให้ดูกราฟิก นะ gameplay ของเกมนี้นะฮะ เนี่ยตัวผมนะครับผม มันมันดีตรงเนี้ย เวทมืดเนี่ยโจมตีหมู่เลยสบายๆนะผมนะ อันนี้ก็ชนะแล้วนะฮะ แรกๆมันจะผ่านยากหน่อย นะหลังๆก็จะพออัพของแล้วเหมือนผมอ่ะมันก็จะผ่านได้สบายนะผม แล้วตัวละครเราก็มีเยอะแล้วด้วยนะ ก็ค่อยๆเล่นไปนะเกมมันเพิ่งเปิดมันก็ ยังใหม่สำหรับหลายๆคนนะผมนะ นี่ เกมก็อาจจะมีคนเล่นเยอะอยู่อะไรเงี้ยมันถึงจะ bug แหลกๆ bug ๆอยู่นะผมนะ แล้วใครเข้ากิวอ่ะจะสามารถตีบอสกิวได้ด้วยนะผมนะมันจะมีตีบอสกิว วันละครั้งนะ ทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะ ของอัพก็เยอะแยะมากมายไอตาสัญลักษณ์นี้ก็แทนอาชีพของเรานะ นี่ฐานรับจ้างกับตัวเราจะอยู่ด้านหลังอันนี้จะเป็นพวกลูกน้องเรานะผมนะ นี่ ผมโจมตีหมู่นะฮะ เดี๋ยวเอา skill ธรรมดาก่อนก็ได้เนาะ มันจะมีใช้ skill สี่ skill ทุกอันนะฮะ อันนี้แทงผมตีไปแล้วนะฮะ ใช้ skill ธนูให้ดูนะฮะ ธนูแรงนะ จ้างมาได้เลยครับธนูผมบอกเลยเลยว่าแรง อันนี้ support อันนี้ก็จะเป็น อ่าเพิ่ม crit rate นะฮะกับ crit damage อันนี้จะลดอัตราการ damage ของเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฝั่งเรา อันนี้จะเพิ่มอ่า damage เอ พี กายภาพกับ เอ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะฮะเวลา buff ก็นะฮะ ดูเอาง่ายๆ อยู่ตรงซ้ายมือล่างเราเนี่ยนะฮะ เห็นไหม มันได้ buff อะไรจากตัวไหนนะฮะ มันจะบอกอยู่ อันนี้มันฮิวของมันเองอัตโนมัตินะผม ลูกน้องเรามันไม่สามารถไปห้ามมันได้นะฮะ นี่เราได้ buff อะไรก็ดูตรงนี้นะผม มี buff อะไรบ้างเนาะ ส่วนอันนี้ก็ของผมก็ ติดดูดเลือด ดูดเลือดด้วยแจกพิษด้วยนะอันนี้ นี่ดูดเลือดตรงนี้ปึ๊ด ดูดเลือดด้วยแจกพิษด้วยนะฮะ ก็เป็นเกมที่ดีสนุกนะครับผม เดี๋ยวรอถ้ามีภาษาไทยเข้ามา ก็จะขยัน stream มากขึ้นนะฮะ ก็เป็นเกมที่ผมรอเล่นมานานนะผมก็ค่อยๆเล่นไปเนาะยังไงก็ ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆศึกษาไปนะฮะ ก็เป็นระบบคร่าวๆทุกอย่างนะฮะ แนะนำไปหมดแล้วว่า ด่านอ่า อันนี้ใช้อะไร อันนี้ใช้อะไร อันนี้ใช้อะไรนะฮะ แล้วก็ด่านนี้ไปเก็บตรงไหนคัมภีร์เก็บยังไงนะฮะวิธีการอัพวิธีการ อ่า อัพตัวละครหลักตัวละครลูกน้องเราแล้วก็กาชานะฮะ อัพคัมภีร์ยังไงหาของยังไงนะฮะมีทุกอย่างเลยนะผมก็ ก็ยังไงก็เอาไปลองเล่นกันดูนะแล้วตรงนี้ก็ปลดเนี่ยปิดได้นะปิดได้ auto ได้นะฮะ ปิด skill ไม่ให้มันไม่ให้มันช้าได้หมดนะผมนะก็ ยังไงก็ฝากช่อง เอ็ม ทู Game ด้วยเกมนี้ก็หวังว่าทริปนี้จะมีประโยชน์นะแล้วก็เอาไปทำความเข้าใจเราไปลองเล่นดูเกมมันสนุกภาพสวยนะฮะยังไงก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกฝากช่อง เอ็ม ทู Game ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม